ไปดูเรื่องของการแก้ไขกฎหมายโรงแรมกันหน่อยค่ะ ล่าสุดนะคะทางคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ เรื่องของเศรษฐกิจนะคะ สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ตอนนี้เขากำลังพิจารณากันอยู่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญค่ะ เรื่องของการอัปเกรดโฮมสเตย์รวมไปถึงแพเรือรถ ให้กลายเป็นโรงแรมตามกฎหมาย ที่สำคัญนี่มีการเสนอให้ยกเลิกใบตมหกด้วย แล้วหันไปใช้เรื่องของ อี-พาสปอร์ต แทนนะคะ
ค่ะทางนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์ประธานของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณารายงานเรื่องของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเพื่อที่จะแก้ปัญหาการบังคับใช้กฎหมายและก็ยกระดับคุณภาพความสะดวกรวมถึงความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะโดยที่มีข้อเสนอเบื้องต้นในการแก้ไขกฎหมายโรงแรมค่ะว่าควรจะเพิ่มลักษณะที่พักสองกลุ่มหลักนี้เอาไว้ในกฎหมายที่จะแก้ไขเพิ่มเติมข้อแรกก็คือการเพิ่มประเภทของที่พักโรงแรมที่มีห้องพักไม่เกินสี่ห้องและผู้เข้าพักไม่เกินยี่สิบคนกำหนดให้เป็นที่พักแบบโฮมสเตย์ค่ะในขณะที่แบบที่สองนี่ก็คือที่พักแรมที่ไม่ใช่โรงแรมนะคะอย่างเช่นแพบ้านต้นไม้เรือเครื่องบินเก่ารถเก่ารถบ้านเต็นท์รวมถึงแคปซูลด้วยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะส่งเสริมและก็ควบคุมที่พักเหล่านี้รวมถึงเพื่อให้ผู้ประกอบการที่ต้องการจะทำโรงแรมแต่ว่าติดปัญหาเรื่องของลักษณะอาคารสามารถเข้าสู่ระบบได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมีการพูดถึงการเสนอข้อมูลตรวจคนเข้าเมือง เรื่องของการให้ยกเลิกบัตรตมหกซึ่งเป็นบัตรสีฟ้าเพื่อกรอกข้อมูลการเข้าออกประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะเวลาเดินทางไปต่างประเทศ จะมีใบใบหนึ่งเป็นสีฟ้า
ค่ะ
เรียกว่าใบตมหกเนี่ยแหละค่ะ ถ้าไปต่างประเทศเขาต้องกรอกข้อมูลว่าจะไปไหนอาศัยเท่าไหร่อยู่กี่วันนะคะซึ่งจากนี้ไปทางกมธ.เสนอว่าควรจะให้ยกเลิกทั้งคนไทยเองรวมไปถึงคนต่างชาติไม่ต้องกรอกแล้ว แต่ว่าให้ไปใช้ข้อมูลจาก
ค่ะ
อี-พาสปอร์ต แทนสำหรับที่พักทุกประเภทนะคะรวมไปถึงกรณีที่ผู้เข้าพักเป็นชาวต่างชาติ จะต้องมีการลงทะเบียนเข้าพักด้วยพาสปอร์ตทุกครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการเก็บข้อมูล รวมไปถึงเชื่อมระบบข้อมูลระหว่างที่พักกับฐานข้อมูลส่วนกลางในอนาคตค่ะแต่ว่าข้อเสนอนี้ยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะว่าจะมีการเสนอที่ประชุมสปท.เพื่อรับทราบอีกครั้งนี้เมื่อไหร่นะคะ